สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft Remastered กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน map สุดพิเศษนะฮะก็คือ map ที่มีชื่อว่า New Super นะครับผมแล้วก็เป็น replay ของคนไทยเราด้วยนะฮะอ่าซึ่งก็เป็นเกมอ่าสี่ปะทะสี่นะครับผมเริ่มจากทีมแรกก่อนเลยนะคุณอะไรสปองจียงกี้เหรอฮะ เออถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะอันนี้เป็น Protoss สีส้มนะส่วนตรงนี้นะครับ Terran สีชมพูนะโทนี่เอ็มเอ็มนะ แล้วก็ Zerg สีน้ำเงินเข้มนะ Specialist P อันนี้น่าจะสีนาวีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดและก็ตรงนี้นะสี เหลืองอ่อนนะครับสีเหลืองนั่นแหละเดี๋ยวผมเรียกสีเหลืองไปเลยแล้วกันนะคุณไทยจีจีนะอ่าแล้วก็อีกทีม นะครับผมคุณทาโวหนึ่งสองหนึ่งสองนะครับผมได้เป็น Protoss สีเขียวอ่อนนะฮะ ส่วนตรงนี้ Zerg สีเออไม่ใช่ Zerg Protoss สีแดงนะ Zerg Killer นะเออเขาชื่อ Zerg Killer นะขออภัยนะ อ่าแล้วตรงนี้ Protoss สีน้ำตาลนะคุณอะไรกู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 กวานะไม่รู้ว่าคืออะไรนะ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะ Protoss สีมาเจนต้านะครับซึ่งผมจะขออนุญาตเรียกว่าสีม่วงไปเลยแล้วกันนะคุณ Blue Gamer Blue นะฮะอ่าก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะ map นี้ก็เป็น map สุดพิเศษนะครับผมพิเศษยังไงฮะพิเศษตรงที่มี บ่อแก๊สให้อย่างเยอะเลยนะฮะแล้วก็มีเอ่อกองแร่กระจุกตัวกันอยู่หน้าบ้านนะฮะอ่า ซึ่งเงามันก็จะเข้มมากเลยนะนี่อย่างที่เห็นนะเป็น custom map ที่เขาไปโหลดมาจากไหนกันก็ไม่รู้นะเออ นะครับผมอ่า รู้สึกว่า replay นี้นี่จะเป็น replay เอ่อทีมทีมไทยปะทะกับทีมต่างชาตินะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าต่างชาตินี่ก็คือทีมไหนนะ ไม่รู้ว่าต่างชาติไหนนะแต่ที่แน่ๆนะฮะ ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมซึ่งตอนนี้ฝั่งสีชมพูก็ส่ง เอส ซี วี ไป scout ก่อนเลยนะฮะ อ่า เอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้โอเค faster มันต้อง fastest สิเออ ใช่ไหมโอเค fastest อ่า อ่าสีน้ำเงินส่ง Overlord เข้ามา scout เปิด map ให้เพื่อนนะแล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีม่วงลง Photon Cannon ก่อนเลยนะอ่ามี gateway โอ้โหแล้วเกมนี้ผมบอกได้เลยนะฮะว่านัวแน่นอนนะครับผม อ่า ทีมสี่สี่นี้ก็คือ น่าจะอีรุงตุงนางตุ้มตามตุ้มตามกันแบบเต็มที่เลยนะฮะอ่าเหมาะสำหรับวันอาทิตย์สุดสัปดาห์นะฮะอ่าวันอาทิตย์ที่หนึ่งนะฮะหลังจากที่หลังจากทุย หลังจากที่ดูภาคแรกไปเอิมหลังจากที่ดูภาคสองไปแล้วเราก็มาดูภาคแรกกันนะแต่ถึงจะบอกว่าภาคสองนี่มันก็เป็นภาคสองที่เล่นผ่าน mod นะนะ เออเล่นผ่าน mod แล้วก็เล่นเป็นภาคแรกกันซะด้วยนะเออ โอเคคราวนี้นึงก็เป็นภาคแรกจริงจังแล้วนะฮะอ่าแล้วสีชมพู เอส ซี วี ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะนะดูสีชมพูซิเขาทำอะไรโอ้โหลง barrack เอ๊ะแต่ว่า map นี้ก็ถือว่าเป็น map ที่ค่อนข้างแคบค่อนข้างเล็กนะนี่สามารถปิดเกมได้ง่ายๆเหมือนนึกถึง map อันเนี้ยอะไรวะ อะไรวะอะไร Hunter Hunter สักอย่างนี่แหละ Big Game Hunter ปะ จำไม่ได้ มันเป็น map ผู้เล่นแปดคนนี่แหละแล้วบริเวณตรงกลางนี่ก็ สนุกสนานมากเลยนะ อ่าคิดว่าปะทะหลักๆน่าจะอยู่ตรงกลางแต่ที่แน่ฮะตอนนี้ฝั่งสีส้มนะครับมาแล้วนะคุณสปอนยองกี้เนี่ยอ่าตรงนี้ไว้ครับสีแดงโอ้ยังดีนะที่มีป้อมนะครับผม อ่ายิงอัดเข้าไปอย่างนี้เลยนะแล้วว่าไง Zealot ก็จิ้ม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 โอเค Zealot ฝูงนี้ของฝั่งสีส้มน่าจะแค่มา scout ดูเฉยๆนะฮะโอ้ยเกือบตายนะครับเลือดเหลือแปดนะฮะ เออ แล้วตอนนี้อ่าฝั่งสีม่วงโอเค develop singularity charge เพิ่มระยะยิงให้กับ Dragoon กำลังมานะโอ้ฝั่งสีม่วงจะเล่น Dragoon นะแล้วตรงนี้อะไรครับ Pylon ตรงนี้ก็ Nexus อ๋อลง Nexus เพิ่มเติมเพื่อที่จะได้ส่งแก๊สได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะฮะ อ่าแล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีเขียว Pylon Cyber Core กำลังมาตรงนี้โอเคส้มมาหาชมพูโอ้โหส้มอ๋อ Zealot คนเมื่อกี้นี่เองนะ Zealot ที่เกือบตายนะแล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงไหลมาสีส้มแล้วตรงนี้ยังไงครับโอ้โหแล้วเป็นงี้มันดูค่อนข้างยากอยู่เนี่ย ตัวไหนสีส้มตัวไหนสีแดงครับเออเนี่ยถ้าเป็นกราฟิกแบบคลาสสิกนี่มันจะดูง่ายอยู่นะ เออแต่พอเป็นกราฟิกแบบ remaster แล้วมันดูค่อนข้างยากนั่นเอง อาจจะเป็นเพราะว่าผมเปิด Real Time Lighting ไว้ด้วยละมั้งนะ เอ๊ะผมได้เปิดปะน่าจะเปิดอยู่แหละใช่ไหมแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะฮะ Speed Video Generic พี เอ็ม พี อ๋อมอนิเตอร์ไม่ใช่นี่วะ P Mode Pillar Box Real Time Lighting นี่ไงใช่จริงๆด้วยนะฮะโอเค <laughs> มันก็จะดูสียากนิดนึงนะเอาเป็นว่าเราจะเน้น การดูสีจากจอเรดาร์แล้วกันนะ minimap นะฮะ <laughs> อ่าตัวนี้ว่าไงโอ้โหสีเหลือง เอางี้เลยฮะเอ๊ะแต่ว่าฝั่งสีเขียวมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเสี่ยงต่อการที่จะโดนสีน้ำเงินกับสีเหลืองรุมนะฮะ อืมแล้วตอนนี้สีเหลืองมี Gateway แล้ว Cyber Core มาหรือยังโอมาแล้ว Citadel of Adun ก็มาแล้วด้วยนะ Photon Cannon เพิ่มเติมลง Nexus อีกนะ จะได้เก็บแก๊สได้อย่างง่ายดายนะตรงนี้ไม่ครับฝั่งสีเขียวไหลมาหาสีส้มนะมาตีกัน ทำไมสีอ๋อโอเคถูกแล้วนะฮะ เอ๊ะทำไมพูดถึงแล้วทำไมสีเขียวเขาไม่ขึ้นมาตีสีน้ำเงินก่อนเลยสีน้ำเงินแทบไม่มี unit เลยนะเนี่ย โอ้โหเน้นพัฒนา tech เลยฮะ Hydralisk Den มาแล้ว Evolve วิ่งอืม Lurker Aspect ตรงนี้ยังไงครับอ๋อฝั่งสีชมพูลงป้อมปืนแล้วนะ <coughs> ป้อมสอยซะด้วยนะโอ้โห Marine อย่างเยอะเลยนะ จะอ้อมมายิงใช่หรือไม่ไม่น่าใช่นะ อ้อมมาช่วยเพื่อนนะครับ <laughs> โอเคอ้อมมายิงช่วยเพื่อนนะตรงนี้ แล้ว Zealot ของฝั่งสีเขียว กับสีส้มอ่าปะทะกันสีเขียวหนีขึ้นไปขอบ map แต่ว่ามีสีชมพูคอยยิงช่วยอยู่อย่างนี้ยังไงมันก็ได้อยู่แล้วนะ ตายแน่นอนครับจังหวะนี้ มีกองทัพเข้าปะทะซึ่งหน้าแล้วก็มีการยิงสนับสนุนจากแนวหลังด้วยเรียบร้อยไปแล้วนะฮะแล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงโอ้โหแอบมาสั่งสมกำลังไว้ณจุดนี้ฝั่งสีส้มน่าจะไม่เห็นนะดูทรงแล้ว เออ Pylon มาอย่างสนุกสนาน มาอย่างสนุกสนานคืออะไรวะ พูดอะไรวะเนี่ย Cybernetic Core ฝั่งสีแดงเพิ่งจะมานะฮะ ว้าว ตรงนี้ว่าครับสีชมพูเดินกลับบ้าน โอ้ มี Engineering Bay ลอยลำคอย scout อยู่ด้วยนะฮะ อ๋อ โอเค พื้นที่ตรงนี้ก็คือพื้นที่ที่ unit ภาคพื้นดินไม่สามารถที่จะไปยืนได้นะ ไม่แน่ใจว่าปล่อยพวกแบบ unit ตัวเล็กๆ อย่าง Zealot หรือว่า Marine ลงมายืนตรงนี้ได้หรือเปล่านะ แต่ที่แน่นะ ฝั่งสีน้ำตาลนะครับ เอ่อ Zealot มาอย่างเยอะเลยนะฮะมาออกันอยู่นะจุดนี้นะครับ เน้น Zealot นะครับ ถึงจะมี Cybernetics Core แล้วก็ตามนะ โอเค ฝั่งสีม่วง Dragoon กำลังมานะไหนขอดูซิอ๋อกราฟิกคลาสสิกเป็นสีแบบนี้นี่เองนะ อืมอันนี้สีชมพู สีชมพูนี่ใน เอ่อ StarCraft แบบดั้งเดิมไม่มีนะ อันนี้มันเป็น remaster นะ remaster รู้สึกว่าจะเพิ่มสีเข้ามาเยอะมากนะ เป็นสิบสิบสีเลยนะเออตรงนี้อะไรเนี่ย เอาแล้วทำไมแถบ production มันหายไปล่ะ ทีนี้ ฮัลโหล <laughs> โอเค ข้อมูลน่าจะเยอะเกินนะ ตัวเกม run ไม่ทัน <laughs> อ่ะ ยังไงครับ ฝั่งสีชมพู โอ้โห command center อย่างเยอะ โอเค เร่งเก็บแก๊ส อ่ะ บริเวณตรงกลางนี้ก็มีการสั่งสมกำลังกันอย่างยิ่งใหญ่นะฮะ ก็น่าจะปะทะกันเร็วๆนี้นะฮะ ดูทรงแล้วนะครับผม แล้วตรงนี้ว่าอย่างไร ใคร ping บอกเพื่อน สีเหลืองนะ สีเหลือง ping บอกเพื่อนนะ ไม่แน่ใจแต่อาจจะใช่แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ จังหวะนี้สีเขียวเข้ามาจิ้มแล้วนะ ตายไปนะครับ จังหวะนี้เข้ามาแล้วเพื่อนไม่เข้ามาช่วยหน่อยนะฮะ จังหวะนี้สีส้มอ่ามี Dragoon มาแล้วด้วยนะ จังหวะนี้อือหือโอ้โหภาพสวยมากเอาไปทำปกดีกว่านะ มี Marine แล้วก็ Zealot Zealot ก็ปะทะเข้าด้วยลิ้นพันกันเข้าปะทะกันแล้ว แต่ว่าฝั่งสี อันนี้สีอะไรวะ สีแดง สีแดงกับสีน้ำตาลนะจัดการ Dragoon ฝั่งสีส้มไปได้สามตัวแล้วนะผม โอเคสามตัวจริงๆด้วยนะส่วนตรงนี้ก็ไม่น่าเหลือนะ ผมว่าทีมไทยเรานี่มีข้อได้เปรียบตรงที่เขาเล่น Marine นี่แหละนะ อืม มีข้อได้เปรียบตรงที่เป็น เอ่อ อะไรนะ เป็น Terran ด้วยนะ เสียง เสียงยิงอยู่ไหนวะเนี่ยใครทำอะไร เฮ้ย ฝั่งสีแดงเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ โอ้โห โอ้โห สีส้ม ป้อมลงอย่างเยอะเลยนะ อืมแล้วก็มี Templar Archive ด้วยนะ แต่ยังไม่มี High Templar อ้าว Pylon แตก เอาแล้ว gateway แตกตามไปด้วยนะ จังหวะนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีชมพูจะขึ้นไปช่วยเพื่อนหรือเปล่า อาจจะยังนะจังหวะนี้ เพราะว่าต้องคุมบริเวณกลาง map ก่อนนะ แล้วตรงนี้มี Dragoon แล้วด้วยนะ ฝั่งสีเขียวแล้วสีน้ำเงินอยู่ไหนครับ มา drop Lurker นะฮะ ว้าว เอาฝั่งสีเขียว Nexus บึ้มไปแล้ว สีเขียวเก็บทรัพยากรเพิ่มไม่ได้แล้วนะ ฝั่งสีเขียวตอนนี้ production ก็ไม่มีแล้วด้วยนะ เรียบร้อยนะครับ Lurker ยังไงฮะ มุดดิน อ่า แล้วก็จิ้มต่อไปสิฮะ ลักษณะนี้ แล้วใครจะเล่น spy อ๋อ ฝั่งสีน้ำเงิน เออ มีแค่สีน้ำเงินแหละฮะที่เล่น spy ได้ โอเคกำลังมานะฮะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าฝั่งสีส้มนี่จะโดนหนักมากเลยนะ แล้วเพื่อนอยู่ไหนครับ เพื่อนต้องขึ้นมาช่วยนะ ฝั่งสีชมพู อือหือ สีส้ม กันบ้านไงครับ กันบ้านน่าจะกันได้เพราะป้อมปืนมากกว่านะ จังหวะนี้ โอ้โห แต่ว่า Zealot เข้ามาได้ขนาดนี้ ก็ถือว่าปกติแล้วตรงนี้ไว้ครับ Zealot คันนี้ คนนี้ลงมากันบ้านหน่อยฮะ โอเค มีมาเติมอีกนะ โอ้โห แล้วมันมั่วมาก เนี่ยครูสีสีอ่ะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำตาลฮะ โอ้โห แล้ว Marine ตายไปอย่างเยอะเลยนะ แต่ก็ยังดีนะ มีพยาบาลคอยฮิลได้อยู่นะ โอเค ฝั่งสีส้ม สร้าง Zealot เข้ามาแก้ทางได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลือง ส่ง Dark Templar เข้ามาทำไมครับผม เพื่อนเขาจัดงาน เอ้ย จัดการไปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ มาช้าไปนิดหนึ่งนะ ตรงนี้ โอ้โห มี Archon แล้วด้วยสองตัวเลย ตรงนี้ไงครับ Reaver นะ Reaver ฝั่งสีเหลือง กำลังมา มาแล้วนะฮะ ไม่ใช่กำลังมา สังเกตดูว่าตอนนี้ไม่มีใครพ่ายแพ้เลยนะฮะ นอกจากฝั่งสีเขียวนะ สีเขียวมีตังค์เหลืออยู่ร้อยกว่าบาท แต่ว่าฝั่งสีเขียวไปเล่นไพไปวาง pylon เหรอ ไปวางไว้ตรงไหนอะ สร้างไว้ไหนทำไมผมไม่เห็น อยู่ไหนอะ ไป อ๋อ อยู่นี่เหรอฮะ ตรงนี้ แอบมาสร้างไว้เพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่แพ้นะฮะ <laughs> แต่ก็เก็บทรัพยากรไม่ได้แล้วนะครับ ตังค์ไม่พอสร้าง Nexus นะฮะ แต่ประเด็นคือ map นี้นี่ไม่มีพื้นที่ให้ขยายฐานด้วยนะ เออ ถ้าจะขยายฐานนี่ก็ต้อง ก็ต้องไปตีฐานคนอื่นให้แตกก่อนนะ <laughs> เออ ตรงนี้ว่าไงฮะ ฝั่งสีส้ม โอ้โห อัปเกรดมาอย่างเต็มที่เลยแล้ว สีเหลืองว่ายังไงมาอย่างเยอะเลย อันนี้ผม แถบ production มุมบนซ้ายนี่ทำไมมันหายไปวะ แต่ที่แน่นะ ฝั่งสีม่วงโจมตีใส่สีเหลืองนะครับ ส่งกองทัพ Dragoon เข้ามานะ ฝั่งสีเหลืองส่ง Archon เข้าไปรับมือนะ จังหวะนี้ โอ้โห Archon แตกเรียบร้อยนะ แต่ฝั่งสีเหลืองมี Dark Templar นะ โอ้โห ป้อมปืนอย่างเยอะเลยนะ Dark Templar เอ๊ะเดี๋ยวนะ ถ้าฝั่งสีม่วงเขาเห็นไหม ไม่น่าจะเห็นนะ เออ ไม่มี detector นะ เออ อ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ย ผมเปิด ผมเปิด map ดูไม่ได้ เออ bug แดก โอ้ my god ชิบหายแล้ว ท่านผู้ชม เปิด minimap ดูไม่ได้ <laughs> โอเค โอเค map ไปแล้ว เออเออเออเกมรวนนิดหน่อยนะ แล้วมันไปโดนอะไรวะเนี่ย เออ โอ้โห แล้วฝั่งสีแดงก็เข้ามาแจมด้วยนะฮะ ในจังหวะชุลมุนเมื่อกี้นะผม จังหวะที่เกม bug นะ <laughs> โปรตอส Dragoon มาแล้ว Photon Cannon ยังไม่เสร็จเลย จะบึ้มก่อนไหมบึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะ ยังไม่ทันได้สร้างเสร็จแล้ว แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงก็ ยังไงครับ กระดึบกลับบ้านนะ สีชมพูแอบปั๊ม Siege Tank ไว้รอแล้วเรียบร้อยนะ จังหวะนี้ อืม ที่แน่ๆสีเขียวนี่คือทำอะไรไม่ได้แล้วนะ นอกจากอยู่เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนก็เท่านั้นเองนะ แล้วฝั่งสีชมพูตอนนี้เขากดสร้างอะไรมาเพิ่มเติม Armory Machine Shop แล้วก็ Siege Siege Tech อ๋อ ยัง Research ไม่เสร็จนะ ว่าแต่ไป Research ตรงไหนวะเนี่ย Machine Shop โอ้โห เน้น Mech แบบสุดยอดเลยนะ ฝั่งสีชมพู อ่า อยู่ไหนล่ะ Siege Tech Siege Tech อยู่ไหน หลังไหน หลังไหนมัน Research โอเค ไม่ทราบไม่เห็นช่างมันแล้วกันฮะ ที่แน่ๆนะครับ ตอนนี้ โอ้โห ว่าไงครับ ฟันเข้าไป อื้อหือ เดี๋ยวนะ นี่สีอะไร สีน้ำตาล อ๋อ สีน้ำตาล ส่งให้ เอ้ย ส่ง Dark Templar แอบมาตุ๋ยนะฮะ อื้อหือ ตรงนี้สีส้มเข้ามา โอ้โห สีส้มเข้ามาก็ต้องวิ่งเข้ามาในป้อมนะ เพราะว่าป้อมเป็น detector นะ มันจะได้ตรวจจับได้นะ เอ้ย แต่ว่าฝั่งสีชมพูนี่มีสแกนอยู่นี่หว่า นี่ไง Comsat Station นะ เอ่อ ช่วยเพื่อนได้แต่ว่าก็มาช้าไปนิดหน่อยนะ อื้อหือ คือด่านหน้าแตกนะ โอ้โห แล้วตรงนี้เข้ามาอย่างอลังการเลยนะครับ ทีมงานต่างประเทศ <chuckles> แล้วตรงนี้ แล้ว Muta ตรงนี้แหละครับ เอาไว้ทำอะไรครับ ฝั่งสีน้ำเงิน เออ อ๋อ จะแปลงร่างเป็น Guardian แล้วก็ไม่ใช้งาน น่าจะมาตุยหลังฝั่งสีแดงตรงนี้ละมั้งนะ แต่ที่แน่ๆนะครับ สถานการณ์หน้าบ้านสีเหลืองนี่ก็อย่างดุเดือดเลยนะ อืม ว่าแต่สีเหลืองนี่ อ๋อ คุณไทย จี จี นะ เออ โอ้โห อีลุงตุงนางสุดยอดเลย แล้วตรงนี้ฝั่งสีชมพูกลาง Siege Tank อัดหน้าบ้านสีแดงนะฮะ อืม สีแดง โอ้ย สร้าง Dark Templar ขึ้นมาด้วยนะเนี่ย อื้อหือ จังหวะนี้ต้องสแกนนะครับ ไม่งั้นรถถังคุณบึ้มหมดนะฮะ สีชมพู ฮัลโหล โอเค โทนี่ เอ็ม เอ็ม อื้อหือ โอเค จังหวะนี้ว่ายังไงครับ โอ้โห ทีมไทยป้องกันบ้านสีเหลืองๆ ลิ้นพันไก่แล้ว ป้องกันบ้านสีเหลืองไว้ได้นะฮะ แล้วก็จะใส่กับฝั่งสีม่วงหรือเปล่านะ มาดูกันนะฮะ แต่ที่แน่ๆนะครับ เคลียร์ Dragoon ของสีน้ำตาลไปก่อนนะ จังหวะนี้ อ่ะ บึ้มไปแล้วเรียบร้อย อื้อหือ หลุดเข้าไปหนึ่งตัวนะครับ โดนป้อมกระหน่ำยิงตูมเรียบร้อยนะ โอ้จังหวะนี้ยากแล้ว ผมว่าอาจจะต้องพึ่ง Siege Tank ของฝั่งสีชมพูมาช่วยยิงนะฮะ ตรงนี้อะไรเนี่ยสีชมพู โอ้โห กระจาย กระจายสิ่งก่อสร้างนะฮะ Barrack Engineering Bay เอ่อ Engineering Bay ในภาคแรกเนี่ยมันบินได้นะ อย่างที่เห็นนะครับ แต่ว่าภาคสองนี่บินไม่ได้นะ เออ ตรงนี้ครับ อือหือ Dark Templar สีแดง อื้อหือ ฟันพยาบาลร่างแหลก แล้วตรงนี้ยังไง ส้มกับชมพู หาจังหวะสวยๆ แล้วค่อยบุกเข้า น่าจะ น่าจะบุกเข้ายากนะ แล้วตรงนี้ยังไงฝั่งสีน้ำเงิน โอ้ ส่ง Guardian เข้ามาโจมตีนะฮะ น่าสนใจนะครับผม อื้อหือ Zerg Guardian อืม อื้อฮือ แล้ว Guardian นี่มันเป็น Siege Unit ด้วยนะ มันยิงไกลกว่าป้อมนะจริงๆแล้วอะ อ่า อื้อฮือ แล้ว Dragoon เข้ามาแป๊บเดียวแตกนะฮะ นี่แหละฮะ เวลาปะทะกันหน้าบ้านเนี่ย ต้องคอยระวังหลังบ้านให้ดีนะครับผม <laughs> คุณ Specialist P นี่ก็ส่ง Guardian เข้ามาอย่างเยอะเลยนะ เล่นเป็นสีน้ำเงินเข้มนะ สีกรมท่านะ เออ ใช่ ผมนึกชื่อตั้งนานนะ ชื่อภาษาไทยเขาเรียกว่าสีกรมท่านะฮะ เพราะว่ากรมท่าใช้สีนี้นะ <laughs> แล้วฝั่งสีแดงนะครับ โอ้โห ปั๊ม Dragoon กับ Scout ออกมา เออ Scout นี่ก็ Scout นี่เป็น unit ที่เอาไว้เคาน์เตอร์ตัว Guardian ได้ดีนะ เพราะว่า Guardian มันยิงอากาศยานไม่ได้นะ แต่ข้อเสียของ Scout คือราคามันแพงมากนะ ราคาเขาเรียกว่าอะไร ราคามันไม่คุ้มอะ แล้วตอนนี้ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงิน อื้อหือ ส่ง Zergling มาเป็นสายเลยฮะ เอามาแทง เอามาป่วนช่วยเพื่อนนะครับผม จังหวะนี้ อ่า ฝั่งสีม่วงป้อมก็ค่อยๆแตกไปเรื่อยๆนะ เพราะฝั่งสีชมพูย้าย siege tank มากลางอัดหน้าบ้านอย่างนี้เลยนะ น่าจะ snipe เข้าไปที่ Pylon นะ เอ้ย แต่ว่า Pylon ก็เยอะอยู่ โอเค ค่อยๆทำลายป้อมไปนั่นแหละดีแล้ว แต่ตอนนี้ ฝั่งสีแดงไม่น่าเหลืออะไรแล้วนะฮะ จี จี ครับ <coughs> โอ้ จี จี จริงๆด้วย <coughs> ขออภัยนะ อื้อหือ ไปแล้วนะครับ Blue Gamer Blue ฝั่งสีม่วง Circular สีแดงก็ไปแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ อื้อหือ ตอนนี้ว่าไงสีน้ำตาล สีน้ำตาลยังจะเล่นอยู่หรือเปล่าเนี่ย สีน้ำเงินคุณจะอ้าทำไมครับเนี่ย โอ้โห สีน้ำเงินนี่คือเห็นแบบอยู่เงียบๆนะฮะ นึกว่าจะไม่ทำอะไรซะแล้วนะฮะ โอ้โห ที่แท้มาเล่นเกมลอยหลังนี่เองนะ เอาสีน้ำตาลไปแล้วนะ เหลือใครครับ เหลือสีเขียวแล้วนะฮะ สีเขียวก็ไม่น่าไหวนะ อ่ะ สีม่วง โอเค เอาสีม่วงไปก่อนเพื่อนเลยนะว่าลืม อ่า เราอาจจะเรียกสีนี้ว่าสีบานเย็นก็ได้นะ แต่มันมันยาวไปนะ แล้วตรงนี้ยังไงครับ โอ้โห กองทัพสีเหลือง อื้อหือ บรรทุกกองทหารราบมานะฮะ อย่างเยอะเลยนะครับ ฝั่งสีเขียวไปแล้วด้วยเรียบร้อย โอ้โห จบเกมไป <coughs> จบเกมไปแล้วนะฮะ อย่างสวยงามนะครับ ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณสปอนจ์ยองกี้นะฮะ อ่า ฝั่งสีส้มนะ แล้วก็คุณโทนี่เอ็มเอ็มสีชมพูนะครับ คุณ Specialist P สีกรมท่านะ แล้วก็คุณไทยจีจีฝั่งสีเหลืองอ่อนนะครับผม อ่า หรือพูดง่ายๆก็คือชัยชนะได้ตกเป็นของทีมไทยของเรานี่เองนะฮะ อ่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ อุ้ย มี Dark Archon ด้วยวะ